ผมแตกครับปูปูปูต้องรอดปู
โอ้ปัน
วิ่ง เบื่อ จะมั่มน้อยตายไปทะละกอดเกิดดีไอ โจทย์มันมีฟองกันสบู่ปูใจเย็นปูผมรู้เลยปูหัวร้อนโอ้โห คลิปนี้นะครับไม่จริงๆมันจะเป็นคลิปเขาเรียกว่ารวมฮีโร่ที่มีชื่อสระอีอยู่ในชื่อนะแบบกาลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เหมือนว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ใช่คอนเทนต์สระอีแล้วแต่จะเป็นคอนเทนต์ที่โดนด่าบุพการีในคลิปนี้ <laughs> โดนด่ายังไงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าทุกคนก็ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็พฤติกรรมในเกมแบบที่ทุกคนจะเห็นอยู่ไม่ควรเลียนแบบนะครับเด็กๆที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำและไม่ควรเอาไปทำตามเป็นเยี่ยงอย่างเด็ดขาดนะครับเพื่อสังคมที่ดีถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่ามาครับ
มอฮอ
รอบนี้น่าจะพาครีมาแล้วนะ เอ้ยห้าเปอร์เซ็นต์สภาพทำไมมันน้อยจังวะรูนคีนี่รีดได้สูงสุดเท่าไหร่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ป่ะ
หกยี่ยี่สิบเอ็ด
จากรูนอะนะ
ใช่จากรวมยี่สิบเอ็ดใช่ครับ
โอ้โห แล้วกูเอามาห้าเปอร์เซ็นต์นะสบายมาดิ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 เฮ้ยปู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 มันเข้าเรสหรือเปล่า
เอ้ยมาคาเลสมาคาเลสมาคาเลส
โอ้ตายผมตายครับผมแตกครับผมแตกครับปูปูปูต้องรอดปู
โอ้ ปัน
วิ่ง เบื่อ จะมั่มน้อยตายไปทะละกอดเกิดดีไอ
โอ้แรงจัด
เดินเห็นแรงโพด
<laughs> มึง toxic เหรอมึงด่าปู่เหรอผมนี่ยิ่งยิ่งเป็นคนที่ชอบตอบตอบโต้ด้วยดิอืม เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันถ้ามันมีอีกสักดอกหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดเองปู่ อืมปู่โดนน่าจะโดนอีกดอกแล้วแหละ
<chuckles>
<laughs>
ปู่ไปยืนนิ่งกันมันตีทำไมอ่ะ
มันไม่รอดแล้วไงหมั่นไส้
บอกให้ด้วยสอนด้วย
ดี ดี ดีปู่ บอกให้ก่อนเกิดเอง <laughs> โอ้ มัน toxic อ่ะเอาเอาปู่สวนไปดอกนึงครับเผือกครับ ดูตั้งชื่อดิแม่มึงสบายดีไหมโอ้โห
<laughs>
เออ
toxic ยันชื่อในเกมอะครับ จี เอ็ม เห็นแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับคลิปนี้ report ผมว่าคงไม่พอฝากเพิ่มเติมเป็นแบบอาจจะแบบอยู่ในรายชื่อโดนแบนอะไรปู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 เดี๋ยวมันได้ด่าปูให้กอดเกิดอีกหรอก โจทย์มันมีฟองกันสบู่ปูใจเย็นปูผมรู้เลยปูหัวร้อนโอ้โห ไปตัวลอยไปเลยอ่ะไม่รอคนอื่นเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน
มึงมึง ulti ให้มันไปอยู่ที่เดิมดิเพื่อนผู้กูจะไปยำมันไม่ว่ามันจะอยู่ทิศทาง
เจอ
ปู่กูผมไม่ยอมผมไม่ยอมปูพิมพ์ไปกดสตันดิ พิมพ์ไปปู
กูบอกให้มึงแช่ไอ้โง่
กูกูบอกไว้กูกูบอกให้มึงแช่ไม่แช่ไอ้เว้ย
<laughs>
โดนแบนคู่ไปละกัน เขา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 ด่าก่อนนะครับ จี เอ็ม อะไรโอ้โหยี่นี่ toxic หนักเลยอ่ะไอ้นี่แม่ง
หรือหนัก
จริง
toxic หนักเลยอ่ะอันนี้แบบเวนเวนเฉยๆอ่ะอันนี้แม่งเล่นพ่อเล่นแม่อย่างเดียวเลยเดี๋ยวผมจัดให้หนักๆเลยปู่
จริง
รอให้ผมยิงแรงๆอ่ะผมจะถู ชุบเพื่อนดี
<laughs>
ปู่ไม่จบกับปู่จริงมันไม่จบกับปู่มันเป็นอะไรกับตีมี่วะมันมีปมกับตีมี่อะปู่
ไม่ไม่รู้เหมือน <chuckles> ช่างเขาเหอะ
อ่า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 เฮ้ยอย่าบอกนะเอาไออูโมเลนไอไอโอเมนโอเมก้าไม่ได้เฮ้ยนี่นี่โจทย์โจทย์โจทย์เราอยู่นี่ ฟองสบู่มึงหายแล้วแค่นั้นแหละมึงไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะไอเวนฟองหายถ้าตายแน่จำสโลแกนคำนี้ไว้ไม่ลองโฟกัสแล้วมั้งทีมสละอี กระทืบไอ้เฮียนี่อย่างเดียวพอ
อืม
ปู่ไม่จับอ่ะปู่ ปู่ไม่จับปู่ไม่จับ
<laughs>
เอ้ยหนู
ปั๊ม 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 ตูมตูม
ตุ้มตุ้ม
มันว่าบูหอนนะบูมันว่าบูเป็นหมาน่ะ
ไล่ตีโจทย์ก่อน
โจทย์ผมคือโอเมก้าเท่านั้น ตายโว้บัฟมันแช่โดนบ้างไหมปูพิมพ์ไปวาร์ปโชว์มันปูค่อยสอรอค่อยสนุกนึกว่าเล่นกับกับควายปู่เขาไม่ได้มองปู่เป็นแรคคูนนะเขามองปู่เป็นควายอะปู่โอ้ยโอ้ยอู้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 เคียวไวโอแรงชิบหายแรงบรลม แล้วกูยิงแค่นั้น
มันไม่เดินเข้ามาวะ
โอ้หนูตาย
โหเย้ย
อืมเฮ้ยไม่ตายเลย
ปัง
สวย
ปัง ปัง ปังได้สามเม็ดแค่นั้นแหละ ไม่ถอยวะโทษทียอมตายให้ดินกอบหน้าดีกว่าอยู่อย่างเสียสักที
วางบ่อไว้ตรง วางบ่อไว้ที่เท้าได้นะ
ฉีหรือ
โอ้โดนเอ็กซ์คิว
มันลามมายันฉีอ่ะ ดูดิยิงคลิปปกติเร็วกว่านี้เยอะ
อ่า กูเห็นอาหารเฮียกูเห็นอาหาร
โอ้ยอาหารที่อะไรล่ะกูแพนจอไปดูมึงแป๊บเดียว อ่าหอเล่นแม่อีกแล้วไม่น่าละเลยแม่ผมสะดุ้งทั้งคลิปแล้วครับปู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 ได้แล้วถอยปูเพราะชนะไม่ได้ตามบวกปูได้แค่โยน skill เสร็จแล้วถอยเลยถอยเลยถอยเลยวิ่งหนีเลย ถ้าบวกต่อไปปูก็ตายลูกเดียวอ่ะ
โอ้มือหลานแรงมาก
ผมบอกแล้ว
แม่งเอ๋ย
นี่
สวย
ตานะ
มันมีเกิดมันมีเกิด
ไม่เป็นไรกูเดี๋ยว
แล้วกูมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วกูมาแล้วแค่นั้นแหละแล้วยังไงต่อ
ระวังโดนเอ็กซ์คิว
ตายมูหลัดมึงตายตายตาย
กูไม่ไหนแล้วว่ะกู
มันวิบวับวิบวับว่ะเพื่อน เอาเพื่อนมึงเอาอยู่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 ปั๊ม ไอ้เชี่ยกาลีโคซิ่งเลยสัส
อ่าฮะ
กูตกใจกูนึกว่าไอ้ตัวไอ้ชนะมันลอยไปเพราะกด skill หนึ่ง
<laughs>
กาลีแม่งลอยซิ่งไปเพราะว่าเวลามันกด
ไปเลย
skill หนึ่งมันวิ่งไวไงตัวนั้นอะสรุปตัวที่ไปไม่ใช่เดซี่บุกเข้าไปทะลวงเข้าไป ไอ้พวก แอดเวิร์ดเอ้ยแอดดี้ เออตายนั่นแหละจี๊ดจี๊ดจี๊ดฉีดฉีดไป
นี่สัตว์ตาย ฉีดทีเดียวพอ
ฉีด
รู้เรื่องเลย
ฉีดป้อมไปจอร์ดี้เลนล่างยิงเออแม่งยิงดอกเจ็ดร้อยสัตว์ยิงแรงโพดปูไปปกป้องจอร์ดี้อย่าให้จอร์ดี้เลนล่างตายเพราะมันคือตัวพลิกเกมของเราเลยดูดิหน้าไม้จูเก๋อไอจอร์ดี้ยิง เดี๋ยวผมอยู่กับจอร์ดี้เอง ไปแล้วจอร์ดี้
ทรมาน จะทรมาน จะทำไป
โอ้โหมันยิงโคตรแรงอ่ะ
ไฟแรง
ไอจอร์ดี้อ่ะ ไอตัวถือหน้าไม้อ่ะ เหมือนเรามีฮีโร่เพิ่มอีกหนึ่งตัว
ยึกยักไปแล้วกัน
<laughs>
มันเก่งต้องสู้กับคลิปไอ้เหี้ย
เอาแวนเข้ามามอบเหรอหรืออะไรนี่
วิ่งไม่ได้ดูเหรอซื้อของอยู่เปล่า
วิ่งไม่ โอ้โหซื้อของ ปัง ปัง ปังปัง ปังอือหือ โอ้ เห็นอะไรแวบๆไก่เมื่อกี้ ชี้เน้นชี้เน้นชัวร์ชี้บอกกูขอ victory ก่อนพิมพ์ พอรู้ว่าชนะพิมพ์เลยไก่เรียบร้อยครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรวมตัวซาราอี แล้วก็เจอเด็กอปีอยู่ฝั่งตรงข้ามด้วย report แค่นั้นแหละ แม่มใช้คำไม่เหมาะสมการละเมิดด้วยวาจา นี่ด่าบุพการีโดนใบแดงไปนี่ครับนี่ครับดูครับคน toxic เอสเซนก้าระดับอันดับสี่สิบห้าแล้วนะอืมเล่นเตี้ยวเซียนทุกตาด่าแม่เขาทุกตาเลยไหมนี่โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย